ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ขอคำตอบจากตายายหน่อยค่ะ 1. ทำไมไม่ไปงานคะ 2. พวกน้องๆตกลงเป็นศัตรูกันแล้วหรือ ขอคำตอบค่ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีประชาชนในโลกออนไลน์ได้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากลองมาฟังกันดูนะครับ คนแรกบอกว่า มีหลายแง่ให้มองค่ะ ถ้ามองในแง่ดีคือศักดิ์ศรี มันค้ำคอ ถ้าไปก็จะถูกกล่าวหาว่า พอลูกรวยแล้ว ออกไปโชว์หน้าโชว์ตา ถ้ามองในอีกแง่คือ ถูกลูกๆอีกฝั่งน่ะห้ามไว้ไม่ให้ไปยุ่ง เข้าไปใกล้ คิดแล้วก็ลำบากใจนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ไม่ต้องพูดถึง ถ้าเป็นกลางเสียตั้งแต่แรกน่ะคำถามนี้จะไม่เกิดขึ้น เฮ้อคนต่อมานะครับบอกว่า ในใจนะคะ ส่วนตัวน่าจะไปค่ะ เพราะคำว่าลูกน่ะ มันยิ่งใหญ่เสมอสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่คนต่อมานะครับบอกว่า ที่ไม่ไปน่ะ แสดงถึงความอิจฉาริษยา คนต่อมานะครับบอกว่า เป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ต้องให้รักทั้งสองฝ่ายนะ ผิดถูกตักเตือน ไม่เข้าใครออกใคร เพราะตัวเองน่ะ เบ่งออกมาทั้งนั้น ยิ่งเป็นแม่น่ะ ต้องหนักแน่น ต้องมีเหตุและผลมาตัดลูกคนใดคนหนึ่งออกน่ะ ถึงจะเรียกว่ายุติธรรมสำหรับสองฝ่าย ถึงลูกแตกน่ะ แต่แม่ไม่แยกก็จบว่าจริงไหมคนต่อมาครับบอกว่า ถูกต้องค่ะ แต่พ่อแม่น่ะ เป็นไปแล้วตั้งแต่แรก ถ้าจะเข้ามาตอนนี้น่ะ ก็ยังไงยังไงอยู่คนต่อมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่ศัตรูกันนะคะ เขาคือพ่อแม่ลูกกันน่ะ ควรไปจ้า คดีส่วนคดีค่ะ ตาชาญยายสมควรน่ะ ต้องเป็นกลางค่ะ ทีงานบุญบ้านสาทำไมไปได้ ไม่กลัวป้าแตนน้อยใจเหรอ ฝากไว้ให้คิด คนต่อมานะครับบอกว่า 1. พ่อแม่ไม่เป็นธรรม 2. ถูกลูกคนอื่นๆด่า ไม่ให้ไปค่ะ 3. คงเชื่ออีกข้างว่าลุงพลทำค่ะ เรื่องนี้น่ะพอเข้าใจแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ยังไงป้าแตนก็ลูกนะ ป้าแตนไปบอกแกยังไม่ไปน่ะ คิดดูค่ะ ตากับยายแย่มากค่ะ อายุก็ปูนนี้แล้วนะคะ น่าจะคิดได้ ถ้าไปน่ะ คนเขายิ่งดีใจ พ่อกับแม่เราไม่ไปเขาก็ด่า ตาอยู่ทุกวันค่ะ ไม่น่านับถือเลย อย่างที่แกบอกน่ะ ไม่พอใจลุงพลน่ะ สาบานแช่งให้ครอบครัวล่มจม แกกลัวอะไรคะ ถ้าในเมื่อครอบครัวตัวเองน่ะไม่ได้ทำคนต่อมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ เรารอชื่นชมวันนี้น่ะ หวังว่าจะเห็นพ่อแม่มาน่ะ แต่ไร้เงา อดสงสารป้าแตนไม่ได้คงผิดหวังมากคนธรรมนะครับบอกว่าใช่ค่ะสงสารป้าแตนคนธรรมนะครับบอกว่า นั่นสินะ ไม่เป็นผู้ใหญ่เลยคนธรรมนะครับบอกว่าพวกเราขอร้องละอย่าว่ากันเลยสงสารป้าเถอะป้าก็ลำบากใจเนาะ อย่าพูดกันเลยดีกว่า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์นี้ไว้นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ลุ้นแทบตายผลสุดท้ายเลื่อนหมายจับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีประชาชนในโลกออนไลน์ได้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเรามาฟังกันดูนะครับเคยได้รับหมายศาลค่ะคนทำงานในศาลมาส่งให้เป็นคดีแพ่งแต่ถ้าคดีอาญาน่ะตำรวจจะเป็นคนส่งคนธรรมนะครับบอกว่าใครบอกครับว่าจะออกหมายจับถ้าออกจริงๆน่ะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกครับจะรู้เมื่อหมายมาถึงตัวเท่านั้นแหละคนธรรมนะครับบอกว่าปั่นเชื่อเมื่อตาเห็นจบข่าวคนธรรมนะครับบอกว่า จับแน่น่ะแต่ไม่ใช่ลุงพลจ้านอนเครียดรอก่อนนะคนธรรมนะครับบอกว่า จรวดไม่มาก็ไม่มีจับต้องเชิญตัวใส่กุญแจมือคลุมผ้าที่เคยเห็นในข่าวนะนี่เงียบกริบจรวดกำลังเป่าสากอยู่อีคนธรรมนะครับบอกว่า นอนเครียดกันก่อนนะตอนนี้ไฟเผาไปหมดแล้วนะคนธรรมนะครับบอกว่า รอต่อไปยาวๆคนธรรมนะครับบอกว่ามันมโนกันคนธรรมนะครับบอกว่า อย่ามโนไปเองนะจ๊ะกลุ่มผู้ล่วงรู้ทุกอย่างก่อนตำรวจฮ่าฮ่าฮ่าไหนว่าไม่เกินวันจันทร์ไงจ๊ะนี่จะหมดแล้วนะ วันจันทร์น่ะกูไม่เห็นลุงโดนจับเลยไปดูหนังกลางแปลงที่บ้านลุงพลดีกว่า ไม่มโนจิตปรุงแต่งสร้างกระแสแบบกลุ่มใครบางคนคนธรรมนะครับบอกว่าหนังเรื่องมนรักกกอกคนธรรมนะครับบอกว่าหนังอะไรก็ดูหมดละตอนนี้น่ะคนธรรมนะครับบอกว่าทำยึกยึกยักยักสุดท้ายก็หมายจับปลอมคนธรรมนะครับบอกว่าหมายจับมีเลื่อนด้วย คนธรรมนะครับบอกว่าสมัยนี้น่ะถ้าผู้ร้ายมันขายาว สาวยากมันนี่มันอัดปากคนได้คนธรรมนะครับบอกว่ากล้ามากกล้ามากเก่งมากขอบใจ คนธรรมนะครับบอกว่าคำนี้คุ้นๆเคยได้ยินที่ไหนนึกไม่ออกคนธรรมนะครับบอกว่าขอบใจมากหลานชายเก่งมากขอบใจ คนธรรมนะครับบอกว่าจันนี้ผ่านไปจันหน้ายังมีและก็ยังมีจันต่อไปอีกคนธรรมนะครับบอกว่าจันกระพริบ คนธรรมนะครับบอกว่าเอกมโนโทคิดไปเองคนธรรมนะครับบอกว่าส้นตีนจริงๆน่ะคดีเฮี้ยนี่น่ะคนธรรมนะครับบอกว่าไม่เชื่อขี้โม้แต่แรกแล้วน่ะทำเป็นรู้ดีนะ ถ้าลุงพลจะโดนจับน่ะคงจับนานแล้วเห็นเทปูนอยู่บ้านทั้งวันไม่เห็นมีตำรวจสักคนรู้ดีจังฮ่าฮ่าฮ่าคนธรรมนะครับบอกว่าข่าวปลอมค่ะพักหลังมีแต่สิ่งปลอม คนต่อมานะครับบอกว่าหมายจับใครครับคนต่อมานะครับบอกว่าข่าวไม่มีจริงหรอกครับข่าวปั่นเท่านั้นเองคนต่อมานะครับบอกว่าเลื่อนหมายจับหรือไม่มีหมายจับคนต่อมานะครับบอกว่า น่าจะตัวหลังมากกว่านะพวกมันหลอกดาว คนต่อมานะครับบอกว่าอย่าหักหน้าติ่งแม่แบบนี้นะกลุ่มแม่เขาน่ะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะสามารถรับรู้เรื่องคนอื่นได้ก่อนใครแต่ไม่สามารถรับรู้เกี่ยวกับครอบครัวตัวเองได้คนต่อมานะครับบอกว่า สะบัดต่อไม่รอแล้วนะไปดูหนังกลางแปลงดีกว่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่าติดตามข้อมูลข่าวสารให้ลึกให้แน่ใจก่อนนะครับค่อยโพสต์หน้าเพจน่ะคนต่อมานะครับบอกว่าเอาตรงๆนะการจับไม่มีจริงคนต่อมานะครับบอกว่าวันนี้ลุงก็ไปสถานีตำรวจนะไปเทศบาล เห็นคุณตำรวจหลบกล้องที่ยูทูบเบอร์ถ่ายท่านกลัวอะไรคะ คนต่อมานะครับบอกว่าเขาอายมั้งนะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้แสดงความคิดเห็นกันไว้เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ พูดถึงพระปิดตา ความหมายของพระปิดตามี2อย่างนะครับ 1. ปิดตาปิดทวารคือใช้ในทางคงกระพันชาตรีปืนยิงไม่แตกครับ 2. ใช้ในทางเมตตาค้าขายโชคลาภแคล้วคลาดครับ จะนำไปใช้ปิดตำรวจและสะกดวิญญาณไม่ได้นะครับ ที่ตำรวจจับไม่ได้นั้นมันขึ้นอยู่กับคนสูญเสียไม่พูดความจริงครับและทำกันหลายคนถ้าคนชุดนี้พูดความจริงตั้งแต่แรกนะจับได้นานแล้วครับไม่เกี่ยวกับพระปิดตาหรอกครับ นั่นมันเป็นความคิดของคนแต่ถ้าอยากให้จับได้เร็วๆน่ะผมแนะนำนะให้ลุงพลไปจุดธูป16 ดอกที่ศาลกลางหมู่บ้านบอกให้แกเปิดทางให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายได้เร็วๆน่ะ ย้ำต้องจุด16 ดอกนะครับ และที่บนเขาอีกที่หนึ่งนะครับ จุดให้เด็ก1ดอกก่อนแล้วจุดอีก16 ดอกบอกให้เจ้าป่าเจ้าเขา ให้เปิดทางให้ รับรองครับ ไม่นานได้เห็นผลครับจากศิษย์มีครู ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับมาแสดงความคิดเห็นกันคนแรกบอกว่า ใช่เพราะถ้าพูดความจริงน่ะจะโดนขุดอะไรหลายๆอย่างและจะเดือดร้อนกันหมดทั้งขบวนครมานะครับบอกว่าใครจะพูดความจริงให้จับตัวเองกันครมานะครับบอกว่า เชื่อตั้งแต่แรกเหมือนกัน ต้องให้ลุงพลทำน่ะเพราะลุงพล เป็นคนมีบารมีมากกว่าคนอื่นๆและน้องก็ผูกพันกับครอบครัวลุงมากครมานะครับบอกว่าเขาจุดกันจน ภูเหล็กไฟจะไหม้ภูแล้วครับครมานะครับบอกว่า ใครก็ได้ช่วยแนะนำลุงพลทำบ้างก็ดีนะคะครมานะครับบอกว่า ให้ทั้งโรงงานก็ยากที่จะจับน่ะตำรวจกกตูมเขาเป็นเหมือนญาติพี่น้องกับนางเขียว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้มาให้ข้อมูลนะครับและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับ